เอามาครับพี่น้องวันนี้จะพามาดู สวมถุงกล้วยครับ สวมกันกล้วยลาย สวมกันกล้วย ไม่งาม สวมกันลูกเห็บ นี่นะครับ วันนี้สวมถุงกล้วย สองถุงบาทครับสองถุงบาท สายจวดครับเนี่ย
เมื่อยแล้วใช้เสื้อได้
เคย เคยกำแพงเพชร พ่อบักขึ้นฮอด พ่อบักขึ้นฮอดสายจวด กลับไปกระจวด กลับไปห้อง นี่นะครับโอ้ยภาพย้อนแสงจักนิดเด้อพี่น้องเลย สายจวดครับ สองถุงต่อหนึ่งเชค หนึ่งเชคบ้านเข้ากับประมาณแปดบาทบ้านเองโดยค่าเฉลี่ย ที่ไปแปดบาทแหละแล้วแต่ค่าเงินขึ้นเงินลง นี่นะครับกว่าจะได้เงินเขาดูเอาเด้อน้องๆนุ่งๆคนไหนที่จะมาก็ กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทเก็บเอาถ้าได้มาล่ะ พากันเก็บเอาทำเอาสางเอา อยู่บ้านเองก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดี มาประเทศนี้ก็พอได้ ใครรู้จักเก็บก็จะได้ใครไม่รู้จักเก็บก็จิตเราจะหน่อยน้อย
นายกเอาเงินไปซื้อเรื่องได้หมดแล้ว
ฮะ
นายกเอาเงินไปซื้อเรื่องได้หมดแล้ว
<laughs> โอ้ครับกว่าจะได้เงินเขา แต่ละบาทแต่ละหนึ่ง วันวันไม่ใช่นี่หรอกครับทำแต่งาน เช้ามาก็ไปตอนออกมาทำงาน เจ็บป่วยไปไหนก็ห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามลาห้ามตาย ต้องทำงานทุกวัน วันไหนไม่ทำก็ว่าเองบริการ หาว่าเองมีปัญหาเองหาเรื่อง ขี้เกียจว่า ไม่เคยว่าดีดอก แต่ละวัน หาว่าเองขี้ข้านไปอย่างนั้นไปนู่น เองบอกเองเป็นไข่มันก็มีเชื่อเองดอก จับขาเองลากออกมาทำงานนั่นแหละ มันจะจับ
แกแกคิดว่านี่กัน
ฮะ
แกเอาแกคิดว่านี่กัน
อ่า มันจะไปอุ้มเอานั่นแหละมันจะอุ้มเองทำงานนั่นแหละแต่ละวันน่ะ เหลืออยู่สามสหายครับวันนี้ ที่เหลือนอกหมดแล้ว เครื่องล้วนหมดแล้วที่เหลือ กลับบ้านหมดแล้วผูกคอเซ็กเขาก็พากันกลับบ้านแล้วเหลืออยู่สามคน ทำไปแหละ กว่าจะได้เงินเขา ดูเอาพี่น้องเอ้ย นี่แหละป่ากล้วยป่ากล้วยยี่สิบปี แสดงว่าป่านี้ยี่สิบปีแล้ว ข้างๆเขาก็ถมที่เขาโละป่ากล้วยออกเขาก็ถมที่ไม่รู้เขาจะปลูกอะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันนี่รถเขากำลังทำงานถมที่อยู่ รถก็กำลังถมที่อยู่ ถมสูง ไม่รู้เขาจะปลูกอะไรเขาจะปลูกกล้วยหรือปลูกอะไรก็ยังไม่รู้เลย ไม่มีรถไถ อย่างบ้านเองดอกเด้อครับนี่ ใช่แต่รถตักนี่แหละลาย ใช่รถรถตักดันดินนี่นะครับ นี่ก็ยังไม่ได้สวมเนาะ ภาพอาจจะเบลอๆอาจจะไม่ชัดเด้อพี่น้อง ดูเอาเด้อใครก่อนนะ สวมแล้วมันก็จะงามอย่างนี้แหละครับเป็นถุง สีน้ำเงิน มันยังไม่สวมก็ดูอย่างนี้แหละปานปลาล่างมาแล้ว มันปลากล้วยล่างมาแล้ว ไหนยังไม่สวม ก็เอาพี่น้องปลานี่กล้วยประมาณยี่สิบปีหรือสิบกว่าปีนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจเนาะก็ผมเพิ่งมาได้สองปี ผมก็ยังไม่แน่ใจแต่เห็นคนเก่า เขาเล่าให้ฟัง เขาจะโละแล้วครับปีสุดท้ายแล้วกล้วยป่านี่ ปีหน้าก็จะโละแล้วอาจจะปลูกใหม่ สวมไปทำไมครับถุงนี่ สวมเพื่ออะไรครับ
กันกล้วยลายครับ
กันกล้วยลาย เดี๋ยวติดโควิดนี่
อืม
ป้องกันไว้นี่ติดโควิด
ป้องกันเชื้อโรค
ครับ ป้องกันลูกเห็บป้องกันเชื้อโรคกันกล้วยลายให้กล้วยมันงาม นี่แหละครับ ก็จะได้เงินเขาดูเอาเด้อน้องๆนุ่งๆคนไหนที่จะมา ก็ศึกษาดูดีๆทำใจถ้าได้มาแล้วก็สู้เอา สู้ไม่ไหวก็กลับบ้าน
คิดยังมากแค่งานกล้วยกล้วย
ครับ ทำไม่ไหวก็กลับบ้านเองอย่าฝืนเจ้าของ บ้านเองก็มีข้าวกินมีนาทำ กลับไปเป็น นายเจ้าของอยู่กับบ้าน คนไหนมาก็สู้เอาทุนเอาคนไหนเก็บกำได้ก็ได้เงิน พยายาม
เอา เอา
สั่งเอาเก็บเอาละครับ ถ้าคนไม่เล่นไม่กินไม่เที่ยวก็พอเงินอยู่หรอกครับเพราะมีเงินอยู่ มีทุกอย่างประเทศนี่ สำหรับคนชอบการพนันก็มี สายจวดครับสายจวด เขยหนองบัวลายเขยโคราชคือกันคนนี้ เขยหนองบัวลาย ลูกสามเนี่ย ไม่ใหญ่
ลูกสองลูกสอง
ลูกสองเนี่ยครับ ลูกก็กำลังเป็นสาวเด้อพี่น้อง
เนี่ยน้ำลูกของเต่าละ
มา มาปีกว่าได้เงินล้านกว่าแล้วครับ
เออ
ได้ล้านหนึ่งตั้งแต่มานั่นแหละ
ล้านหนึ่งเอามานั่นแต่ว่าได้คือ
ครับ
เครื่องกูนะ
ติดตัวมาก็เป็นล้านแล้ว นะครับกล้วย ชวบ นั่นแหละ สวยงามตามท้องเรื่อง ถุงละห้าสิบตังค์เลยพี่น้อง สองถุงบาท บาทบ้านเขาดอกว่าไม่ใช่บาทบ้านเองดอก บาทหนึ่งบ้านเขาก็เท่ากับประมาณ ตีไปแปดบาทเนาะพ่อใหญ่
อืม
ตีไปแปดบาทบาทเองเลย สูเอาทำได้มากก็ได้มากเป็นงานเหมาไม่ใช่งานรายวัน เป็นงานเหมา ไอ้ขยันก็ได้ใครไม่ขยันก็ ไม่ได้ ในเหนื่อยก็หยุด คนเก้าคนงานเก้าคนตอนนี้เหลือสามแล้วครับ เหลือสามแล้วอีกหกเขาบ้านนอนแล้วเหนื่อย ผูกคอ ใส่จวดครับใส่จวด นั่นนี่ จวดอย่างเดียว กล้วยก็ไม่ได้ใบมากหรอกครับประมาณสิบเอ็ดหวีสิบสองหวี เดือนหนึ่ง ไม่ได้ใบหลายดอกใบหลายก็นักเจ้าของ ใบหลายกล้วยมันก็ไม่งาม เด้อ จวดจวดจวด เอาผมจะดูให้ดูอันไหนถ่ายแล้วอันไหนนี่แล้ว สวมแล้วเนาะครับนี่แหละ อันสวมแล้ว การกล้วยลายกล้วยอะไรไป นี่แหละ ทำทีละครึ่งเนาะครับ เอาคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับยังไงก็ฝากช่องนะเด้อเขยโคราชทำมาหากิน ยังไงก็ฝากดูฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดกระดิ่งนะเด้อครับ ขอบคุณครับ